สวัสดีครับกราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมวันนี้จะให้แนวทางการเรียนเป็นการเรียนก่อนนะครับเนาะ เป็นไล่เปิดหัวปูปลาหลานซึ่งเป็นไล่ที่อาจารย์มือใหม่หลายๆท่านก็กำลังใฝ่ฝันแหละครับอยากฝึกอยากหัดอยากเป็นแต่ว่าบ่ทันมีแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้แนวทางครับผม อันดับแรกก็ต้องขออนุญาตคุณบาอาจารย์นะครับเด้อครูบาอาจารย์อาจารย์อาคมทับถนนครับผมว่าคลิปนี้เป็นนำมาจากแกะมาจากคลิปของเพิ่นครับผมในช่อง YouTube เพิ่นนะครับเนาะ ขอเนื้อขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับเด้อเพื่อเอามาเป็นแนวทางให้อาจารย์มือใหม่หลายๆท่านได้ไปฝึกไปหัดครับผม <coughs> อันดับแรกครับ ตั้งสายเป็นสายเดียวกันนะครับเด้อ ตั้งเป็นเล่ๆครับผมเล่ๆหรือว่าดีๆนะครับเนาะ เริ่มแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้เบิ่งนะครับเด้อ พอเดี๋ยวนะครับเนาะ แล้วผมจะแบ่งเป็น9วรรค9ตอนครับผมจะได้จำง่ายๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจำง่ายๆจะได้เป็นไว้ครับผม อันดับแรกครับเอาตอนแรกครับเด้อตอนแรก มีซอนมีที่มีซอนที่ซอนลามีซอนนะครับเนาะ มีซอนมีที่มีซอนที่ซอนลามีซอน ต่อไปวรรคที่สองครับผม เลแตวแตวมีลาซอนซอนนะครับเนาะ <coughs> เลแตวแตวมีลาซอนซอนนะครับ เนี่ย <laughs> ต่อไปวรรคที่สามครับผม เล ทีมีทีเลมีซอน <laughs> ต่อไปวรรคที่สี่ครับผม ลามีซอนที่ซอนลามีซอนนะครับเนาะง่ายๆครับ บาทนี้1 ถึง 4ร่วมกันครับผม ตอนนี้ครับผม ต่อไปวรรคที่5นี่ เอาเป็นคลิปต่อไปนะครับเนาะเพราะว่ามันสียาวมันสีลงยากครับผม เดี๋ยววรรคที่5เกินในเบิ่งนะครับเนาะ อีกรอบนึงครับผม วรรคที่5นะครับเนาะ เดี๋ยวจะติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อขอบคุณที่เขามารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์มือใหม่เพิ่นไปฝึกไปหัดด้วยครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ